สวัสดีค่ะหนึ่งสิ่งเลยสำหรับ marketing ที่ทำไมลูกค้าคนเก่าอะค่ะ คนเก่าๆอะถึงกลับมาพักที่บ้านของเราอะค่ะ บ่อยมากๆเลย แล้วก็เป็นลูกค้าประจำประจำที่มาพักที่บ้านของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้พลอยมี trick จะเล่าให้พี่ๆได้ฟังกันค่ะ You get already?
Yep.
Trick ของเราก็คืออยู่ในใบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพลอยจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า trick เนี่ยมันคืออะไรเนาะค่ะเนาะโอเค ตอนนี้เราได้รับแล้วนะคะพี่ๆค่ะปะเดี๋ยวเราจะเอาบัตรตัวเนี้ยไปให้ลูกค้าของเรานะคะ
อันดับแรกนะคะ เราก็มาที่สนามช้างอารีนาค่ะ พี่ๆจะเห็นสามีพลอยนะคะ เดินไปรับบัตรค่ะ ก็คือสามีพลอยนะคะ ฝากซื้อบัตรฟุตบอลกับคุณยายค่ะ ก็คือคุณยายเป็นญาติๆของพลอยเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ก็คุณยายนะคะทำงานที่นี่ก็เลยฝากแกซื้อตั๋วฟุตบอลค่ะ พี่ๆค่ะนี่นะคะ
หลายๆคนเนี่ยรู้ใช่ไหมคะว่าพลอยทำกิจการหรือธุรกิจ Airbnb ก็คือให้ลูกค้ามาพักที่บ้านเนาะค่ะเนาะก็หนึ่งใน marketing ของเราที่เรารู้สึกว่าทำแล้วมันประสบความสำเร็จนะคะ ก็การที่จะลง detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จะให้กับลูกค้านะคะพี่ๆคะหนึ่งสิ่งเลยที่เราจะให้กับลูกค้าใช่ไหมคะพลอยกล้าพูดเลยนะคะว่าสิ่งนี้พลอยรู้สึกว่าทำให้ลูกค้านะคะ กลับมาพักกับเราอะเยอะมากๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะประทับใจตรงนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็เขาจะมีความรู้สึกว่าเจ้าของบ้านนะคะ ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดีมากๆ อย่างเงี้ยค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวขับรถไปพูดคุยกันไปแล้วกันนะคะ วันนี้รถไม่เยอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเพิ่งช่วงเที่ยงเนาะค่ะเนาะหนึ่งสิ่งเลยนะคะ เวลาที่ลูกค้ามาพักที่บ้านเราอย่างเช่น จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยแน่นอนว่าขึ้นชื่อในเรื่องของเมืองกีฬาดูฟุตบอลในช่วง weekend นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยตารางฟุตบอลบุรีรัมย์เนี่ยคนเนี่ยจะชอบมาดูมากๆ แล้วคนบุรีรัมย์ชอบดูบอลมากนะคะ ชอบดูบอลจริง ๆนะคะ สมกับเป็นเมืองกีฬาเนาะอย่างเช่นพวกเราครอบครัวพวกเราเนี่ยก็ชอบดูฟุตบอลมากๆเลยนะเวลาลูกค้าที่มาพักในบ้านของเรานะคะ ในอาทิตย์หรือในโปรแกรมที่ลูกค้ามาพักที่บ้านของเราในอาทิตย์นั้น ถ้ามีการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยทางเราก็จะบอกว่าลูกค้าต้องการไปรับชมฟุตบอลไหมเพราะว่าทาง stadium มันห่างจากบ้านของเราอะ่ะไม่เกิน 6 นาทีการขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางเราเนี่ยมี ticket ให้ลูกค้านะฟรีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ticket เนี่ยเราจะซื้อนะคะ ทางเราเนี่ยจะซื้อเนาะแต่ว่าซื้อเนี่ยมันก็ไม่กี่กระตังหรอกค่ะพี่ๆค่ะมันไม่ได้แพงอะค่ะ เป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่เรารู้สึกว่าเราสร้างความประทับใจให้ลูกค้า ให้มีengage อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเออตรงเนี้ยลูกค้าสำคัญมากๆกับการทำถ้าอาทิตย์นั้นถ้าลูกค้าเนี่ยมาพักที่บ้านของพลอยเนี่ยแล้วในอาทิตย์นั้นเนี่ยมีการแข่งขันฟุตบอล ทางเราเนี่ยก็จะสอบถามลูกค้าลูกค้าต้องการที่จะไปดูฟุตบอลไหมอาทิตย์นี้ฟุตบอลบุรีรัมย์เตะกับทีมนี้ทีมนี้ อย่างเช่นวันนี้เตะกับนครราชสีมา FC นะคะ วันนี้นะคะวันเสาร์ ที่ 1 พฤศจิกายนนะคะก็เริ่มต้น ต้นเดือนที่ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆเนาะพลอยก็มาเอาบัตรบอลให้ลูกค้าลูกค้าแบบประทับใจลูกค้าบอกว่าชอบ คือพอเราได้บอกไปว่าลูกค้าทางเราอะทางบ้านของเราอะค่ะมี ticket ฟรีให้ลูกค้านะแต่ว่าทางเราเนี่ยก็ซื้ออยู่แล้วแหละค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆอะไรที่สร้างความประทับใจหรือรายละเอียดให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะเราก็พร้อมที่จะทำเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะถามแบบนี้ค่ะทุกๆคนนะคะถ้า มันยังไม่หมด season เกมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกค้ามาแล้วช่วงนั้นเนี่ย มันหมดฤดูกาลฟุตบอลเนี่ยเราก็จะไม่ได้ถามลูกค้านะคะมันจะมีเป็นฤดูกาลนะคะมันยังไม่หมดฤดูกาลฟุตบอลนะคะ ทางเราก็ จะถามลูกค้าทุกๆท่านไปขับสวนกับลูกค้า ขับสวนกับลูกค้าพอดีเลยค่ะก็เดี๋ยวเราจะบอกลูกค้าว่าเราจะเอาวางไว้ในโต๊ะเดี๋ยวจะส่ง message ไปหาลูกค้านะคะพี่ๆค่ะแฟนลูกค้าก็น่าจะเป็นคนบุรีรัมย์เนาะเขามาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะวางไว้ในโต๊ะในบ้านนะคะพี่ๆค่ะ ตอนนี้พลอยไปซื้อบัตรบอลหลังจากที่พลอยไปซื้อบัตรบอลพลอยก็เลย กลับเข้าบ้านคืนนะคะแล้วก็จะเอาบัตรบอลไปวางไว้นะคะนี่แหละค่ะหลายๆคนอะที่เขามาพักที่บ้านนะคะ เขาก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็น service ที่ดีมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆอะเขาไปซื้อเองก็ได้ค่ะแต่ว่าเราก็อาสาแล้วก็ถามในรายละเอียดตรงนั้นว่าเอ้ยเดี๋ยวเราขอไปซื้อให้อะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวทางเราอ่ะจะมีให้ลูกค้าต้องการกี่ใบ มันมี ตอนแรกเนี่ยลูกค้าต้องการ7ใบนะคะ7ใบกับครอบครัวทางเราก็โอเคได้ทางบ้านพลอยก็โอเคเดี๋ยวจะไปจัดการให้นะคะแต่ทีนี้ลูกค้าก็เลยขอเปลี่ยนนะคะบอกว่าขอเป็น2ใบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยโอเคไม่เป็นไรค่ะ นี่แหละค่ะคืออะไรที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็เต็มใจนะคะแล้วมันก็เป็นการสร้างการตลาดที่ดีมากๆเลยเพราะว่าลูกค้าเขาจะประทับใจเมืองบุรีรัมย์เนี่ยจังหวัดบุรีรัมย์เป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อในเรื่องของ กีฬานะคะ ส่วนใหญ่คนบุรีรัมย์ก็จะมาบุรีรัมย์เขาก็น่าจะรู้เนาะค่ะเนาะ
Yeah, no bicycle.
อ่ะโอเคเดี๋ยวคุณเจเอาอันนี้ลงไปให้ไปวางไว้ให้ลูกค้านะคะ พี่พลอยนะคะ เอา ตั๋วไปวางไว้ที่โต๊ะแคมปิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปซาวน่ากันนะคะพี่ๆค่ะ เรียบร้อย นี่จ้ะ โอเคค่ะ ตอนนี้พลอยวางตั๋ว ticket ให้ลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นวันนี้มีบอลเตะ บุรีรัมย์เจอกับนครราชสีมาเวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะไปดูฟุตบอลนะคะ ลูกค้าก็น่ารักน่ารัก พลอยน่ะเจอลูกค้ามีแต่คนน่ารักพี่ๆคะ ลูกค้าต่างชาติก็ได้ มีแต่คนน่ารัก บ่มีว่าบ่น่ารัก เจอแต่คนน่ารักอีหลี แบบว่าแฟนเขาก็น่ารัก คนมาพักบ้านพลอยน่ะ แฟนเขาทั้งสองคนน่ะค่ะ พี่ๆคะ น่ารัก พลอยเจอแต่คนน่ารัก คนดีๆ เนาะ แบบ คือพลอยทำธุรกิจแบบนี้นะพี่ๆคะ พลอยก็ว่าขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีจั่งซี้นะคะ เจอแต่คนดีๆ อีหลี ลูกค้าก็มีแต่คนที่แบบว่าสะอาดสะอ้าน แบบว่าเคารพ รักษาบ้านเราอย่างดีนะคะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดแก้วตงแก้วแตกหยังซี้ เขาก็สิแบบถามว่า เธอคิดเงินบ่ จั่งซั้นจั่งซี้นะ อู้ ดีแฮงพี่ๆค่ะ อีหลี พลอยน่ะรู้สึกว่าชอบนะคะ ชอบ ถ้าลูกค้านะคะ ถ้ามีแบบนี้พลอยก็จะแนะนำแล้วก็บอกลูกค้าเสมอนะคะว่า ลูกค้าสนใจไปดูฟุตบอลไหม ทางเรามี ticket ฟุตบอลให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลอยก็สิไปซื้อกับสามี ไปซื้อ อันใดที่ว่ามันดีเฮาก็เฮ็ดเนาะค่ะเนาะพี่ๆค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ให้ feedback ที่ดีเหมือนกันนะคะพี่ๆค่ะ
นี่แหละค่ะพี่ๆค่ะ EP นี้พลอยก็มาอัปเดตประมาณนี้นะคะ หวังว่าพี่ๆจะชอบนะคะ ในการที่จะมาแชร์ให้พี่ๆได้รับฟังกันเนาะค่ะเนาะ หวังว่าพี่ๆจะได้ประโยชน์ในนี้นะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าพี่ๆมักก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นแชร์กันฟังนะคะ พี่ๆค่ะ สำหรับ EP นี้ขอบคุณค่ะ